สวัสดีค่ะหลังจากหักมุมได้แล้วนะคะเราก็สานปกติเลยนะสานปกติ นะสานปกตินะคะเริ่มจากดอกไหนก่อนนะ สานปกติเลยนะคะ สานไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นลายต่อลายกันไปโดยอัตโนมัติ ดึงให้ตึงนะ ดึงให้ตึงค่ะ เห็นไหมคะต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไป ดูลายนะคะลายให้ตรงนะคะ ช่วงรอยต่อลายจะไม่ตรงอยู่ช่องหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ
ถ้าปัญหาผิวต่างโลชั่นก็ต้องตามเลือกนีเวีย CFA สีผิวดูสม่ำเสมอเลือกนีเวีย CFE ผิวดูใสฉ่ำเด้งเลือกให้ถูกขวดขวดผิวที่ใช่ใน7วัน
ก็สานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะดึงให้ตึงเนาะดึงให้ตึงลายให้ตรง ดึงให้ตึงลายให้ตรงนะคะเห็นไหมเนี่ยขึ้นแถวสองแล้วก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้เนาะ นะคะตั้งแล้วนะขึ้นมาแล้วนะคะนะฝากติดตามนะคะว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะสำหรับซองโกโก้ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ